อ่ะคุณผู้ชมข่าวนี้ต้องขอร่วมอนุโมทนาบุญนะคะกับหนุ่มเก่ง ธชยกันสักหน่อยนะเพราะต้นปีหน้าเขาเคลียร์คิวแล้วค่ะเตรียมบวชอุปสมบทเข้าศึกษาในรั้วพระธรรมแล้วนะคะคุณผู้ชมโดยถือฤกษ์ดีค่ะในวันที่7มกราคมนะคะเป็นวันอุปสมบทณพัทธสีมาวัดสมณีจังหวัดอุดรธานีค่ะโดยนอกจากจะตั้งใจบวชทดแทนคุณพ่อแม่แล้วเจ้าตัวยังตั้งใจบวชถวายพ่อปู่พญานาคอีกด้วย
ค่ะ
อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าหนุ่มเก่งเนี่ยเขาสายมูตัวพ่อใช่ไหมนับถือแล้วก็ศรัทธาในเรื่องของพญานาคมากเป็นพิเศษงานนี้ค่ะจากที่จะตั้งใจลาบวชแบบเงียบๆเล็กๆแต่ตอนนี้ดูท่าว่าจะไม่เล็กแล้วนะแถมน่าจะดูใหญ่โตเอาเรื่องเลยล่ะค่ะเอาไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
มันเป็นสิ่งที่คิดอยู่ลึกๆแต่ยังไม่รู้ว่าจะตัดสินใจเมื่อไหร่ครับแล้วก็ด้วยช่วง timing เวลาเก่งบวชข้ามวันเกิดเก่งเกิด10 มกราเนี่ยก็เลย เอาวันเกิดปีนี้ยังไม่มีอะไรจะเขาเรียกว่าให้รางวัลตัวเองครับแล้วเราเป็นสายมูเนาะแล้วเราเป็นสายที่แบบชอบปฏิบัติอะแล้วเราก็เลยว่า งั้นเอาวันนี้สบายใจเราไม่เหมือนเคสอื่นที่แบบบวชหนีกาบวชอะไรใช่ไหม เราตั้งใจอยู่แล้วเราศรัทธาในองค์พ่อปู่พญานาคมากๆนะครับแล้วก็ ยิ่งเราได้ศึกษาได้เติบโตขึ้นได้ทำบุญมากขึ้นเราก็รู้สึกว่าข้างในของเราลิงก์กับเรื่องสายของพญานาคเราว่าพญานาคสีขาวบ่งบอกถึงเกี่ยวกับเรื่องนุ่งขาวห่มขาวเนาะเราว่าเขาอาจจะชอบเรื่องบุญเรื่องธรรมแบบนี้ดังนั้นทุกครั้งที่เราทำอะไรประมาณเนี้ยเราจะรู้สึกว่ามันเหมือนมีความชื้นในใจมีความชุ่มในใจแบบนี้ครับผม
ก็ต้องรอดูนะคะว่างานบวชจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนเพราะตอนแรกตั้งใจว่าจะจัดเล็กๆเงียบๆแต่ตอนนี้ไม่น่าจะเงียบได้แล้วล่ะเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ